โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็ มาอยู่ในเกม DragonHatch นั่นเองนะครับทุกคนอยู่ในค่าย พี จี นะก็เล่นอยู่ในเวลาสี่ทุ่มครึ่งพอดีนะครับก็มาดูกันว่ามังกรทองจะแตกออกมาหรือเปล่านะครับทุกคนไปดูกันเลยนะ โอเคครับก็มาในทุนเก้าร้อยนะวันนี้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนในค่ำคืนนี้นะน่าจะเข้ายามวิกาลแล้วนะครับสี่ทุ่มเนี่ยนะก็เดี๋ยว bet bet มันมี bet สิบไหม bet bet สิบพอครับทุกคนเดี๋ยวไป bet สิบก่อนแล้วกันนะไปครับ ก็เกมนี้นะตามข้างบนเลยครับทุกคนก็เห็นที่ว่ามีหกทับสิบเนี่ยสิบทับสิบก็จะพอเก็บครบด้านหลังแล้วเนี่ยเก็บครบตัวเลขด้านหลังนะครับเลขอ่าจะไข่ก็จะแตกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงมังกรทองที่อยู่ด้านบนนี้นะ จนถึงมังกรทองแล้วมังกรทองออกมาก็ จะทำการพ่นไฟแล้วก็จะเข้าหน้าลายได้เยอะๆนะครับทุกคนเกมนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่มี scatter อะไรนะ เป็นเป็นเป็น feature ต้อง เหมือนเหมือน Attack Bonanza ปลดล็อกแปด combo อะไรอย่างนั้นนะถึงจะเข้า feature แต่อันนี้ก็คือ เหมือนกันเลยทุกคนต้องเก็บเนี่ย สิบทับสิบ สามสิบทับสามสิบ ห้าสิบทับห้าสิบ อย่างเงี้ย สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะอันนี้ผมบอกสำหรับคนที่มาดูผมครั้งแรกแล้วก็ อาจจะไม่เคยเล่นเลยอย่างเงี้ยก็จะบอกไว้นะครับทุกคน เผื่อวันไหนวันหนึ่งได้เข้าไปดูในเกมนี้จะได้รู้เนาะ ก็รู้ไปพร้อมๆกันนะครับผมก็รู้เกมไหนผมก็จะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะ แต่ตอนนี้คือ หน้าลายไม่ค่อยเข้าเลยทุกคน ก็หน้าลายถ้าจะให้เข้ามันจะต้องสี่ตัวขึ้นไปนะสี่ใบเหมือนนะครับเนี่ยอย่างนี้อันนี้ห้า ถ้าสามไม่ได้โหเสียดายวายมาสองตัวก็ไม่ได้ ผมเคยเล่นไปรอบหนึ่งนานแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคน โอเค กอซิลล่าน้อย <laughs> โอ้โห ขาดสี่อันไม่มา ก็เท่ากับต้องเปิด สามฟองนะไข่สามฟองแล้วก็ถึงจะไปถึงมังกรทองนะครับทุกคน ฟองแรกแตกไปฟองที่สองก็ยากแล้วนี่ต้องไปถึงมังกรทองเลยนะครับทุกคน จะได้ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวลอง auto ไปสามสิบนะ เผื่อจะชอบ auto นะครับ สวย โอ้โหไม่มาต่อ มังกรนอนแล้วหรือเปล่า <laughs> สวยครับ ดอกนี้เปิดฟีเจอร์แรก เอ่อ ไข่ใบแรก แล้วก็จะมีทุบ เออ เข้าต่อครับทุกคน จัดไป สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้ว มาอีกห้าครับ ยี่สิบหก จัดไปครับ ใบที่สองแตกแล้วครับผม รอบนี้มา ได้ตัว วาย สี่ตัวนะ แล้วก็ตวบเขาให้ สี่สิบเก้า โอ้โห ไข่ฟองสุดท้ายจะแตกอยู่แล้วครับทุกคน ขาดไอ้แค่อันเดียวเองนะ โอ้ เสียดายจัดเลยนะทุกคน เหลืออีกยี่สิบหมุนนะ ก็ลองออโต้ดูนะครับ อืม จะสุดท้ายอยู่แล้วก็ยังไม่ได้อยู่นะ <laughs> โอเค ไม่มีต่อครับดอกนี้ หัวใจ มีอะไรต่อหรือเปล่า โอเค มีต่อ เปิดล็อกไปดิ จัดไป น่าจะมีต่อนะทุกคน วายลงมารอแล้ว อย่างนี้ สวย ขออีกสักรอบ ยี่สิบห้า โอ้โห ไม่มีต่อ บาร์ที่สองยังไม่รอดเลยนะ รอบนี้ โอเค ก็ผมเองก็เจ็บปากไม่หายเลยนะ เหมือนกับ มีอะไร มีฟันแทงขึ้นมาซ้อนนะครับทุกคน ปวดมากๆเลย ผมเองก็เลยไม่ค่อยได้มาเล่นเนาะ เพราะว่าถ้าเวลาเล่น เล่นแล้วก็มันต้องพูดไปด้วยเนาะ ผมก็เจ็บ เจ็บอยู่ บางทีมันพูดไม่ค่อยแบบสะดวกเท่าไหร่ ผมเองก็เลยเล่นน้อยนะครับพักนี้ แต่ก็ต้องพยายามเล่นนะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจ เอฟ ซี อาจจะไม่คิดถึง แต่ผมคิดถึง เอฟ ซี นะครับ <laughs> ต้องมาเล่น ยังเจ็บ เจ็บอะไรก็แล้ว แต่ขนาดไม่สบายผมยังต้องไปทำอยู่ในโรงพยาบาลเลยนะครับทุกคน ดีว่าเป็นห้องพิเศษนะ ไม่งั้นเรียบร้อย โอเค จบไปอีกแล้วนะครับ เหลือ เจ็ดร้อย แล้วทุกคนจัดต่อนะ เดี๋ยวเอาเปิดโทโบด้วยดีกว่ารอบนี้ จัดไปอีก สามสิบ ครับ ไปดูกันนะโอ้โห แอดเงียบนี่ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ไม่ได้หลับไม่ได้อะไร แต่ดูหน้าลายเก่งๆอยู่นะครับ มันล่วงอย่างเดียวเลยอะทุกคน เปิดทุกอย่างที่มีนะ ออโต้ ธรรมดา ออโต้ โทโบ ปั่นเองนะครับ ตอนนี้ มีอะไรอีกไหมอะ จะได้ทำให้หมดเลยทุกคน <laughs> ลองดูนะครับ โอเค เปิดฟองแรกแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ฟองที่สองกำลังตามมานะครับ ยังไงเอ่ย ตวบ มาครับ อีกเจ็ดอัน โอ้โห ไม่รอดนะฟองที่สอง ไอ้ฟองสองหรือฟองสามเมื่อกี้ ตอนนี้เหลือหกร้อยแล้วนะคะทุกคน หกร้อยพอดีเลยนะครับทุกคนก็เมื่อกี้เหม่อไปหน่อยนะ <laughs> โอ้โห ไปต่อนะ ขึ้นยากเหมือนกันนะทุกคน เปิดฟีเจอร์อย่างยากเลยนะ เล่นในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ เคยเล่นไปจำได้นะว่าน่าจะเป็นเดือนแล้วนะ แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะ อันนี้กลับมาเล่นก็ขออีกรอบแล้วกันได้ไหม เออ ทุบแล้ว เป็นยังไงสวย เออ ครบสามสิบแล้วทุกคน เปิดใบที่สาม จัดไป รอบนี้ห้าสิบ ห้าสิบนะครับ ต้องเก็บ สี่สิบสาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดครับ แล้วก็เปิดแล้วครับทุกคนเรียบร้อย มังกรทองต้องมาแล้วแหละ อันนี้ไข่แดงนะ เออ ทุกคนยังไงก็เหลือๆครับ เออ มีล้นนะ อย่างนี้ล้นนะ เจ็ดสิบทับเจ็ดสิบก็มาดีครับ เข้าเรียบร้อยครับทุกคน มังกรทองแตกออกมาแล้วนะ มาดูกันนะครับ เออ สามร้อยครับดอกนี้ ทุบ ทุบ แล้วก็พ่นครับ สวย โอ้ย เจ็บ เจ็บปากเลยพูดดังไปนะทุกคน โอ้โห ได้แค่นี้นะทุกคนก็เบาๆไปก่อนแล้วกันไม่เป็นไรนะครับ เราเอาทุนมาเก้าร้อยตอนนี้เป็นพันสอง ได้สองสามร้อยยังไม่เอาไปต่อครับทุกคน เดี๋ยวรางวัลก้อนโตไปที่ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ เปิดไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นแล้วก็ยังไม่เคยดูว่าผมเล่นยังไงนะครับ ก็อาจจะมีมาดูครั้งแรกอะไรอย่างนี้ เกมนี้นะ ก็ประมาณนี้ เราต้องเก็บไข่ให้ครบนะครับ รอบแรก สิบ แล้วก็ สามสิบ แล้วก็ ห้าสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบ แล้วถึงจะเป็นมังกรทองออกมาพ่นไฟให้เรานะครับทุกคน จัดต่อเลยนะ เบ็ด สามสิบ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ดูกันไปยาวๆครับ เกมนี้ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะว่ากว่าจะเปิดไข่ได้เนี่ย คือเกมนี้มันต้องลุ้นเปิดไข่ไปให้ถึงฟองสุดท้ายแล้วถึงเข้ามังกรอ่ะ มันถึงจะมีอะไรให้ดูทุกคน แต่รอบนั้นไม่มีนะ คือต้องลุ้นว่าเข้าหน้าลายคอมโบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะเปิดไข่ได้ทั้งหมดอะครับทุกคน มันก็เลยต้องใช้เวลานะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะ <laughs> ดูกันไปก่อนนะครับ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เท่าทุนอีกแล้วครับตอนนี้เอายังไงไปต่อ เอาผมกดไม่โดนหรือกดไม่ติดครับเนี่ยนะลองหมุน auto ไปแล้วกันเนาะกดไม่โดนก็ auto แล้วกันเหมือนเมื่อกี้กดแล้วมันไม่ค่อยติดค้างๆยังไงก็ไม่รู้เอายังไงโอ้โหไม่เปิดมามาแค่รอบเดียวหรือเปล่านะทุกคนก็ยังไม่เปิดโอ้โหได้เก้าทับสิบอย่างบ่อยเลยทุกคนผมว่าถ้าได้อีกรอบนี่น่าจะพอเลยนะครับได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวเพราะว่ามองดูแล้วขึ้นยากเหมือนกันนะครับเบ็ดสามสิบล่วงมาเหลือหกร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วอะโอเคไม่มีต่อนะก็ไปต่อเลยครับผมเอ้าเอากดผิดนะทุกคนจะกดออโต้นะครับ <laughs> จัดไปอีกสิบนะโอ้โหไหลรัวๆเลยทุกคนตอนนี้กลับมาเหลือห้าร้อยแล้วนะครับสี่ร้อยแล้วนะพอเราเพิ่มเบ็ดขึ้นมานะครับโอเคดอกนี้มีมีต่อหรือเปล่าไม่มีต่อแมตช์นี้น่าจะยอมเขาไปเลยนะครับก็เมื่อกี้ถ้าเลิกไปก็กำไรอยู่สามร้อยกว่านะครับทุกคนแต่เราตัดสินใจมาต่อนะก็ตอนนี้เป็นสามร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วนะครับทุกคนก็โอ้โหเราไปต่อนะครับอย่างนี้คือไปต่ออย่างเดียวนะก็เดี๋ยวเราออโต้ไปบ้างแล้วกันนะครับทุกคนจัดไปอีกสิบนะไปครับเหลือสามร้อยแล้วออโต้ไปสิบก็เอ้ยเหลือเบ็ดสามสิบเหลือสามร้อยก็สิบรอบถ้าไม่เข้าเลยก็พอดีนะครับทุกคนแต่ว่าเข้าหน้าลายอยู่นะเออมีต่อเอาเปิดแล้วครับจังหวะนี้มีต่อหรือเปล่าอย่างน้อยๆก็ซิล่าน้อยเรามาครับสิบเก้ามีต่ออีกสี่เป็นยี่สิบสามเอยเออยี่สิบสามครับทุกคนจัดมาอีกสี่เป็นยี่สิบเจ็ดเออเปิดเปิดขาที่สองแล้วมาวายสี่ตัวครับมีเชื่อมอะไรต่อหรือเปล่าเอออะครบห้าสิบหรือไหมครบห้าสิบครับทุกคนขาดยี่สิบเฮ้ยน่าจะได้อยู่นะแบบนี้โอ้โหลูกตา จบแล้ว จบแล้ว โอ้ย ขาดแค่แปด มังกรเกือบมา ร้องไห้แป๊บทุกคน <laughs> เสียดายแย่เลยนะ กว่าจะเปิดได้แต่ละใบนะครับ เมื่อกี้ขาดแค่หกแค่เจ็ดเองนะครับ ก็มังกรทองออกมาเบ็ดสามสิบแล้วนะทุกคน มันเหมือนจะรอดไม่รอดยังไงก็ไม่รู้นะ เมื่อกี้ก็ตกไปสี่ร้อยกลับมาเป็นเจ็ดแปดร้อยอีกแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ ไปต่ออีกแล้วกันนะ ตอนนี้เป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดนะครับ ยังไม่ คือทุนยังไม่หนีหายไปไหนมากนะ กลับคืนขึ้นมาตีตื้นขึ้นมาได้หน่อยแล้วนะครับทุกคน ไปต่ออย่างเดียวครับตอนนี้ ต้องใจเย็นจริงนะ เกมนี้สุดจริงอะ เพราะเราต้องลุ้นว่ามันจะเปิดไข่ตอนไหนยังไงเนาะ ฟองแรกเขาจะทุบก่อนเนาะ โอเค มีต่อหรือเปล่า โอ้โห ไม่มีอะไร แปดสิบเจ็ด ครับดอกนี้ เจ็ดร้อยหกสิบห้า แล้วนะ อะไรครับเนี่ย ก็เดี๋ยวเรา ปล่อยออโต้ไปอีกแล้วกันนะครับทุกคน เป็นเอาเบ็ดสามสิบเหมือนเดิมก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เป็นเจ็ดร้อยหกสิบห้า ก็ยังอยู่ไม่หนีไปไหนอะ ต้องจัดอีก ออโต้ไปอีกนะครับผม จ่ายสามสิบรอบนะครับทุกคนมา รอบนี้จัดไปสามสิบเลยแล้วกันนะ จริงๆทุนต้องเก้าร้อยนะครับ สามสิบรอบ แต่ว่ามันน่าจะได้บ้างแหละนะครับ ในสามสิบรอบนี้ นั่นไง มาแล้ว มาแล้วครับ มาดิ ทุบไป น่าจะมีต่ออยู่แล้วนะแบบนี้ เออ ครบสามสิบหรือเปล่า ขาดอีกเท่าไหร่เก้า อีกสอง โอ้โห อะไรครับเนี่ย ได้มาสองร้อยสิบเก้าครับทุกคน แต่ไม่เปิดต่อนะ โอ้โห รอบนี้ได้เลยทีเดียว ขอเหลือๆ ขอเหลือๆ โอ้โห มีอะไรต่อไหม น่าจะไม่เหลือแล้วทุกคนอย่างเงี้ย <laughs> โอ้โห อะไรครับเนี่ย ปาฏิหาริย์มีจริงไหมอ่ะ คือแบบ อื้อหือ ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงเหมือนคุณแตงโมนะ แต่คุณแตงโมก็ เขาไปสบายแล้วนะครับทุกคน ผมนี่ติดตามข่าว เขามาตั้งแต่วันแรกนะที่ได้รู้ข่าวนะครับทุกคน ก็ไม่น่าให้เกิดขึ้นอย่างนี้กับเขาด้วยเนาะ คนเรากว่าจะมาเจอกันแบบ โอ้โห ไม่พูดแล้วอย่าพูดดีกว่าเนาะทุกคน เอาตรงนี้ให้รอดก่อนนะครับ ตอนนี้เหลือสิบห้าฟรีเกมแล้ว เหลือสิบสาม free game ครับ นี่ผมรอลุ้นอยู่นะ เงียบเงียบอยู่นะ <laughs> ไม่ได้ไปไหนนะครับ แต่ก็หิวน้ำอยู่นะเนี่ยทุกคน เล่นยันคอแห้งกดยันมือแหกยันมือแตกไปหมดเลยครับเกมนี้ ดีว่ามี auto มาช่วยนะ ไม่งั้นก็กดทั้งเกมก็ตายพอดีนะครับ เป็นเกมค่อนข้างที่สู้กันยาวนานมากนะ เกมอะไรนะ DragonHatch อะ เหลืออีกห้ารอบครับ โอ้ยทุกคนถือว่าล่วงไปไม่หนักนะ เมื่อกี้ซื้อ bet สามสิบ เอ่อ กด auto ไปสามสิบรอบ ทุนผมอยู่ประมาณเจ็ดร้อย แต่ก็ยังไม่ลงไปมากนะครับ เออ ดอกเดียวเปิดแล้วไข่ใบแรก ทุบทุบทุบ ขาดอีกยี่สิบ อีกสี่มา มีต่อครับ เออ มีต่อทุกคน ยี่สิบเท่าไหร่ละ ยี่สิบห้าแล้วนะ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห ก็เหลือหกร้อยพอดีเลยนะครับทุกคนตอนนี้หมด หมด เขาเรียกอะไร หมด auto สามสิบรอบพอดีเหลือไปที่หกร้อย แต่เราจะหยุดแค่นี้ไม่ได้นะ เพราะว่า เล่นกันมายาวนานขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องเอาหกร้อยนี้วัดต่อไปนะครับทุกคน ไปครับ ไปดูกันเลยนะ อ่ะ ยังไง โอ้โห ดอกนี้ ยังไงก็ล้นล้นเหลือเหลือ เหลือเหลือครับ ไมค์สี่ ยี่สิบสอง เอาทุบดิ อย่างนี้ทุบยังไงก็ได้อยู่แล้วทุกคนแค่เจ็ดเอง เออ เปิดไปที่เรียบร้อยครับทุกคน มา รอเปิดไอ้สีแดงนะ ขาดอีกสาม โอ้โห สบายครับผม มาอีกรอบนะครับ เบ็ดสามสิบครับรอบนี้ พันสอง เฮ้ย จัดไปอีกร้อยแปด เรียบร้อย ทุกคนแตก มาดูกันนะครับว่าจะแตกเท่าไหร่นะครับทุกคน โหยังสวย โอ้โห ได้น้อยอะ โอเค อีกร้อยห้าสิบ จัดมา ได้ลูกกระต่ายเก้าสิบครับ มีตกลงมาใหม่ เสกไปอีก โอเคได้อยู่อีกร้อยยี่สิบครับ มีต่อหรือเปล่า เอ้ย ได้ลวงตาอีกเก้าสิบทุกคน แตกดีอย่างนี้ อันนี้น่าจะไม่ได้อะไร โอเคหมดแล้วนะครับ ถ้าว่า เสกแล้วไม่ได้อย่างนี้ก็คือจะไม่เข้าหน้าลาย ก็รางวัลก้อนโตไปเลยนะครับทุกคน ซุปเปอร์ไปที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ โอ้โห ดีใจมากไม่ได้เจ็บปากไปหมดเลยนะครับทุกคน เอาเป็นว่าถอน สองพันแปดร้อย แล้วกันเนาะ โอ้โห คิดว่าไม่รอดทุกคน ก็กำไรอยู่นะ กำไรเป็นพันนะครับ เอา จะมาอีกรอบหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ เอามีอีก เอายังไง มาอีกหรือเปล่า โอ้โห ไม่มา มา เดี๋ยวเรา สองพันแปด นะครับ ปั่นเศษด้านหลังออกพอนะ ถอนเลขกลมๆแล้วกัน ก็กำไรอยู่ประมาณ ถ้าว่าเราถอน สองพันแปด ก็กำไรประมาณ พันกว่าเนาะ พันเก้าได้นะ โอเค สองพันแปด จริงๆด้วยครับทุกคนก็ โอ้โห เล่นกันมายาวนานอย่างนี้ก็พอได้อยู่นะครับทุกคนก็กำไรไป พันเก้า นะครับ เกือบ สองพัน เลย เพราะเราเอาทุนมา เก้าร้อย ถอน สองพันแปด นะครับทุกคน สรุปแล้ว เปิดฟีเจอร์ bet สามสิบ มังกรทองมาดอก ดอกเดียวพันกว่าเลยนะ สวยจัดเลยนะครับเมื่อกี้ คุ้มอยู่นะ โอเค เอาเป็นว่าพอเท่านี้ดีกว่าครับทุกคนก็ โอ้โห คอแห้ง เดี๋ยวรีบไปกินน้ำก่อนแล้วกันนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะว่าผมจะเล่นอีกหรือเปล่านะครับทุกคน เจ็บปากไปหมดเลย โอเค บายครับผม